สวัสดีครับ มาต่อกิจกรรมสวดมนต์จักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ สิบ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทเย ตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชชนิโกอนะริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัฏฐกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนะริโยอะอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพยายะนิพพานายะสังวัตติ กาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภาภวิกานันทิราคะสหคตาตันตระตัตราภินันทินีเสยยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสาวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสัคโคมุตติอนารโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะ หาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโร โธอริย สัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติ อริยสัจจะ สัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัต ตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะ สุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาระเก สพรัมมะเก สัสสมณพราหมณิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะ โขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาระเก สพรัมมะเก สัสสมณพราหมณิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อมิสสมิง จะ ปะนะ เวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายสมโต โกณฑัญญัสสะ วิระชังวีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัต ปวัตติเตจะ ภควตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเนมิคทเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเน นะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธังสุตวา นิมมารนรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินัง เทวานัง สัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตี นัง เทวา สัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตะ เนมิคทเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโรกาสัทโธ อัพภุคัจคัจฉิอายัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโห สิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตะ โพโกณทัญโยอัญญา สิวะตะ โพโกณทัญโยติอิติ หิ หังอายัสสมโตโกณทัญญัสสะอัญญาโกณทัญโยเตวะเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทว มนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอส ถังอุตมังวรังปะริราหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุ นราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทเวโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณาคโร หัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิริภาคสมิง โมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหัง อาสุง อานันทราหุโล กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามโสตะเก เกสโต ปิฎิภาคัสมิง สุริโยวะ ปภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตตวาทโก โส ไมหัง วัฑฒเน นิจจัง ปติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโร จะ อุปาลี นันทสีวลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นราเต ติรกามะมา เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตาวันโต ชิโนสาชลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะอาตานา ติยสุตกัง อากาสะชัทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตาชินานา นาวรสังยุตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตาภิ พาหิรัชชัตตุปัทวา อเสสาวินายังยันตุอนันตะ ชินะเต ชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธ ปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหะรันตัง มหีตะเลสทาปาเรนตุ มังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะ มันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตังต ชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาภินิมมิตสาวุธันตังคลีเมขรัง อุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมาภิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวคมะขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริขชวรังอติมัตตภูตังทาวะ กิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเส กวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตตะขะ ขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทะคุริมารวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกตวานะคะธมุทารังอิวะคัพพินียาจินจายทุตทวจานังชนากายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสะ ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวะทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนัง อติอันธภูตังปัญญาปะทีปะชะริโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสะ ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิงปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ธะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานะญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสะ ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโยวะจะโนทินาทิเนสะระเตมะกันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทถวายโมขังสุขังอธิคเมยธนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสักยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตาปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสะพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติคุณสัตตังสุมังคารังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตัเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะ ทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสตถิงกโรนเตทะวิหารมันดเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกข โวสารามิกาทานะปฏิปาสกา คามะจะเทสานิคมาจะ อิสราสัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภาระสัง เส ทะ ชาตาอัทโว ปปาติกานียานิกังธัมมวรัง ป ติจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยา สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสามัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะ เวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัม มาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันตุ อุป รักขันตุสัพพทา มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเม นะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโช อุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสภา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน